สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวาย
สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ
เย้
รายการที่จะพูดคุยเมามอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่เราชอบสนใจอยากจะพูดถึง
อืม
วันนี้เราจะมาส่องโมเมนต์คู่ไหนคะ
อืม วิลเลี่ยมเอสค่ะ
บอกเลยว่าเรื่องนี้ก็คือน้องมีซีรีส์เนาะชื่อ Tempo the Series ใช่ไหม
ใช่
Tempo Series ก็คือเป็นอะไรที่แบบมีคนขอมาบ้างนะให้ React
อืมใช่กำลังมาเลย
ใช่ ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ React นะคะทุกคน แต่อนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้า React ก็คือ delay จัดอะ
ใช่คือแบบว่าก็ต้องไล่แบบว่า เป็นบิลลิไป
ใช่
มันเยอะมาก
ถ้าอยากให้เราทำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้จะได้ดู feedback
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปส่องโมเมนต์กัน แต่ว่าก่อนไปค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรา
เย้
ซึ่งบอกก่อนเลยว่าด้วยความสัตย์จริงก็คือเราสองคนน่ะ
อืม
คือรู้จักน้องทั้งคู่อยู่แล้วแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้แบบว่าตาม
ใช่ ไม่ได้ตาม moment ของคู่นี้เลยอืม
ถูกต้องก็คือว่าถ้านอกจากวันนี้ก็คือไม่เคยเห็นโมเมนต์เลย ไม่เคยตามเลย
อืม
พอรู้บ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้
ถูก
คือใช้คำว่าเริ่มต้นจากศูนย์ดีกว่า
รู้จักแค่ว่าน้องวิลเลียมเป็นนักร้องวงไลแคน
จริงๆ ใช่แล้วก็ S เป็น
เอสเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ใช่
<laughs> ที่เคยเล่น High School แฟนไหม
ที่เคยเล่นบังเอิญรักอะไรอย่างงี้
นี่ ถูกต้อง
แค่นั้นเลยจริงๆ
แค่นี้เลย
<laughs> ส่วนเคมีเขาเดี๋ยวเราไปดูก่อน
เอ
แล้วค่อยมามอยท้ายคลิป
อ มาดูปัจจุบันว่าจะหวานขนาดไหน
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนไปขอฝากอีกนิดก็คือเรามีสมาชิกแล้วนะคะทุกคน
อืม ถูกต้องค่ะทุกคน
ช่องเรามีสมาชิกสามารถไปส่องคอนเทนต์ได้ว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้าง ถ้าเกิดสนใจก็สมัครได้เลยอยาก
อืม อือหือ
เชิญชวน
มาค่ะมาอยู่ในด้อมของเรา
<laughs> ใช่ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ค่อยเมามอยโมเมนต์กัน
<laughs> อืมไปเลย
โอเคไปค่ะ
อืม แต่ส่วนตัวคือชอบฟัง วิลเลียมร้องเพลง
วินเรียม เสียงเขาละมุน
จริง
ภาพสุดท้ายอะพี่
เออยังติดอยู่ในหัวค่ะ
จริง
อืม
นะ
คือแบบว่าถ้าไม่เขินสาววายคือมองหน้าร้องเพลงกันละ
แต่จริง
อืม ไม่ อันนี้คือเขามีรูป
แปะไว้ตรงนี้
แปะเหรอ ติดไว้ในกระเป๋าเลยดิ
ใช่ หวานเกิน อันนี้คือผัดกันถ่ายเหรอ คือมูดถ่ายคือถ่ายสวยทั้งคู่
เออ คือแบบว่าถ่ายที่เดียวกันแล้วก็แบบถึงจะไม่อยู่ในรูปนะแต่ว่ารู้ เลยนะคะว่าไปด้วยกัน
เวลาเราจะไปจีบใครก็ส่องดีๆนะ
เออ อืม เอ๋
บูม
บูม บูมบูม
โอ้โหอยากเต้นอยากเต้น
<laughs> ก็เหมือนมีคนมาคุมอยู่นะ
เออก็จริงก็จริง
You are
<laughs> ช่วยร้องช่วยร้อง ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้ง คือเอาตรงมาเรื่องเพลงมาดีหมดเลย
จริงคือแบบว่าเราแบบถูกจริตนะ
ใช่ แล้วคือ พี่อยากรู้ว่า คลิปเนี้ยจริงๆอ่ะคือน้องเปิดเพลงหรือน้องทำอะไรในการตัดมา
อืม ถ้าตั้งกล้องไว้เฉยๆแล้วแบบว่าทำเป็นแบบว่าพูด
อืม
หยอดหยอดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ขับ
หรือว่าเขาเปิดเพลงแล้วเขา acting
เออหรือว่าใช่ไหมนะ
ไปตามเพลง
แต่ดูวอลแวร์นะ
นะ
ยิมนาสติก
อุ้ยมุมข้างหล่อมากอะ
ใครใคร
เอส
แอส
ว้าย
ขอบคุณออเดอร์ลูกค้าพร้อมกันดีกว่า อ่ะ เฮ้ย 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 นี่เลยทุกคนนะคะ นี่เลย
แค่ลายเซ็นก็ชมเว้ย
อืม เขางงกันอยู่สองคน
จริง
พิธีกรถามก็ไม่แล้ว
พิธีกรคือ
จุ่มหัวกันอยู่สองคน
ลายนิ้วน่าจะหวานจัด
อืม
นี่สอบมา8 ปีแล้วไม่พูดเลยเลย
อืม อืม
งอนนะคะกลับบ้านไปมีงอนนะคะ
อืม ไม่ธรรมดา
หล่อว่ะ ไปกลับบ้านเก่งมาก แรป
โอ้เค้กใหญ่มาก
คือมาเซอร์ไพรส์อะ
<laughs> ไม่เห็นเค้กเลยนึกถึงพานด้วยพานโรงเรียน
<laughs>
ใหญ่มาก
สูงมาก
โกหกแทบตายสุดท้าย สุดท้ายเลยเอ่ย อ่านว่าทันนะ
อันนี้คือเขาไปเที่ยวกันต่อหลังฉลองเสร็จอันนี้อ่ะ ว้ายแล้วก็ไปห้องกัน ไปห้องฮะ
ใช่เหรอ เขาอาจจะเป็น rooftop
อ๋อโอเคโอเค
yes
เราเอ
ไม่พี่มโน
อาจจะเป็นคอนโดเขาก็ได้นะ
นั่นละเนี่ยเวลาจะไปจีบใครอย่าลืมไปเช็คเพื่อนเขาว่ามีมุมแบบนี้เปล่า
เอ อ
มันเป็นแสดงความเป็นเจ้าของสุด
อยากขี่เจ็ตสกี คุณอยากทำหลายอย่างเกินคุณอยากทำหลายอย่างเกินแล้วก็
แต่สองคนนี้น่าจะสายแบบว่า
ให้เวลาว่างด้วยคือถ้าอยากทำพาไปทำได้แต่ว่าหาเวลามาให้หน่อย
activity เยอะ
คือตอนเนี้ย
เออเออจริง
วันว่างแทบจะไม่มีแล้วแต่อยากทำหลายอย่างเหลือ
ดูไปไหนด้วยกันบ่อย
เออ
เกิน
นี่
โอ้เพลง
มุมนี้เป็นเรื่องหลอก นี่มันนักร้องกับนักแสดงเด็กกันนี่ค่ะ
จริง ทรงนั้นมากเลยอะ
นี่ ซบหนึ่ง
ไม่นึกสภาพว่าแบบเอ้ยถ้าศิลปินมีแฟนแล้วแฟนมาอย่างนี้จริงๆนี่คือแบบว่าเขินนะ
เอ อมายินดีอะไรอย่างเงี้ยมีคอนเสิร์ตว้าย
เออ
เรียนเอ็ดดุไหม
ดุไหม
อืม คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้ คิดว่าพี่ถามอยู่อ่ะ
ดุ ดุมาก
โอ้โห
ยังไงอ่ะ ถ้าเขาหน้านิ่งอ่ะคิดว่าเขาตอนนั้นเขาคิดอะไร
โอ้โห นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมยังคาดเดาไม่ได้จริงว่าเขารู้สึกอะไรอยู่
อ่า
คือแต่ว่า คือเขาเป็นคนดุไหมก็ดุแต่ว่าเขาจะเป็นดุด้วยแบบมีเหตุผลรองรับตลอด
เหตุผลเสียงปิ้นอยู่นะ
เหตุผลรองรับตลอดใช่
อืม
แล้วคิดว่าเหตุผลที่เขารองรับมามันถูกไหมหรือว่าก็รองรับไปอย่างนั้น
ใช่ ถูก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 เขาเป็นคนมีเหตุผลจริงๆแบบต่อให้เขาจะแบบดุหรือว่าจะพูดอะไรก็เถอะแต่เขาจะมีเหตุผลตลอดอะไรเงี้ยใช่ก็
อื ม
อันนี้คือความแบบที่เขาเคยสอนผมเยอะอยู่อะไรเงี้ยใช่
อืม
เขาเป็นพ่อผมละ
อื
เป็นว่าเป็นว่า
ใครจะจีบนี้เป็นพ่อแล้ว
ม
ใครจีบครับ
ก็ตอนไม่เนี่ยบอกเขาจะพยายามจีบไง
อ๋อเหรอ
เอาเอ็กไม่ฟังพี่เลย
อืม
ไม่ไหน
ไม่ประเด็นคืออยู่ข้างๆก็หูดับแล้วเว้ย
เออ นายเอกอุ้มพระเอก
ในเอเว้ย
โอ้
ว้าย
อะไรกันคะเนี่ย
อะไรครับเนี่ยแปลกๆนะครับเนี่ย
ตั้งหลังไม่ทันเลยครับ
ฮะ
วาย
ฮะ
ในซีรีส์แหละเนาะ
อืม
อืมเนาะ อุ๊ย
ไหน
<laughs>
เออเขาชอบ skinship เหมือนกันนะเนี่ย
จริง เอาจริงดูโมเมนต์เยอะกว่าที่คิดอยู่นะ
อืม พออะไรแบบเขาได้ไปทำกิจกรรมด้วยกันเยอะอะเขาจะสนิทกันมาก
เออ
Thank you
หน้าเขามีความคล้ายกันเหมือนกันนะมุมนี้
อืม อืม
อ
จังหวะตกหลุมรักนี่นะ
ืมอืม
หันมาพอดีกันเลย
แล้วประเด็นคือคู่นี้ชอบมีหลายมุม
จริง
<laughs> มุมเดียวกัน
แบบว่าตัดคนตัดมันนะตัดหลายมุมอะ
จริง
มันเลยโดนเสิร์ฟจนเสียอาการ
ใครเสิร์ฟคะชีเสิร์ฟชีไหนเสิร์ฟ
พูดอะไรอ่ะ
เออพี่ไม่ได้ยินว่ะ
อ๋อเหมือนแบบ แต่นางก็เสิร์ฟนางเสิร์ฟหรือเปล่า
ใครรู้บอกด้วยนะคะ อะไรนะ
ก็อยากอะไรอยู่ด้วยอ่ะ มันเบามากเลยอ่ะ แต่รู้แค่ว่าตอนนี้เอสกำลังเสิร์ฟชีอยู่
<laughs> อยากจะโชว์ข้อ5ซีบี
เออ เออ เลยกะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เขินอ๋อนี่คือช็อตเขิน
อืม เออ
หวาย อืมสายตาที่เขามองกันน่ะ
มั่นใจ
อ๋อนี่เพลงนาง รักเอานี่ไม่ใช่
เพลงใครนะ
เพลงอะไรคะเนี่ย
อ๋อเหรอพี่ไม่รู้
รักไม่ยอม เอ
sorry
อ
เพลงประกอบซีรีส์หรือเพลงเขาหรือเพลง
เพลงน่าจะเป็นเพลงเขาเลย เออ เออ
วิลเลียมหล่อเนาะ โอ้โห
เอ๊ะ
โอ้
เหอ
โห
เหอ อ่าฮะ โอ้ย อุ้ย อ๋อเป็นเอฟเฟกต์ตกใจหมด รุนแรงนะคะ
<laughs>
หมอแวงจริง Only you only you อืม
วิลเลียมเขามองบ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่จ้องแบบจ้อง
<laughs>
เวลาเขาทำตัวน่ารักก็จ้อง
เออ ที่รักครับ
ครับ
ลายเนื้อน่าจะหวานดูทรง
เอ๊ะ จริง เขานั่งติดกันแบบเกยกันละ
<laughs>
คือที่น่าจะเยอะแต่ว่านั่งเกยกัน
พื้นที่อาจจะน้อยก็ได้เลยต้องเกยื
อ ม
อืม
อ่ะหมดแล้ว
อ้าวจบ <laughs> เป็นไงบ้าง
คู่นี้นี่แบบว่ามันมีมวลหลายอย่าง
อ่า
คือมันเขาแบบว่าน่าจะเป็นด้วยบุคลิกสองคนเนี่ยเขาเป็นคน
อ่ะ
soft ๆแบบว่า
เออ
ไม่หวือหวา
ถูก
แบบว่าไปเที่ยวไหนก็ถ่ายอะถ่ายมันเป็น moment อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบว่า
เออ เออ
feel เอสน่าจะโตกว่าใช่ไหม
โตกว่าเอสโตกว่า
เออเออมันดูออกว่ามันมีความโตแล้วแบบเป็นเด็กวอลแวร์วอลแวร์ตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เออมันดูออกว่าวิลเลียมจะมีความวอลแวร์กว่า
เออ อืม
ดูมีความเป็นเด็กกว่าแหละมันจะเห็นได้ชัดเออ
เออ มันน่ารักเหมือนอารมณ์หมาเด็กกับคนสวย
เออเป็น feel นั้นเหมือนกันพี่รู้สึกว่าอ๋อที่พี่บอกเออดูคู่นี้แล้วเหมือนอู่บูมอะ
<laughs> เออ
รู้สึกเป็นหมาเด็กกับพี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยคือหมาเด็กอะก็เล่นก็เตาะก็วอลแวร์ไปส่วนพี่คนสวยเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
เออเออเออ อืม เออเขาก็จะอยู่นิ่งๆเออ
feel เป็นแมวอะ เออแบบว่า
แบบว่าแบบเห็น
ฉันวันนี้ฉันจะเล่นฉันก็จะเล่น
เออ ใช
วันนี้ไม่เล่นก็ไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีมวลนั้นอะ
่ <laughs> จริงแต่ถ้าแบบว่าเขาแบบว่าไปเล่นกับคนอื่นก็
ไม่ได้
จับ
เออ
หันมาสาอะไรอย่างงี้
ก็เออก็มีมวลอยู่นะคือก็ดู
อืม
คือเขาดู soft แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เป็นสายคุยนะคือคุยแต่เป็นคน soft อะไม่ใช่คนดีดอะไม่
เออ เออเออใช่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 
คือ แบบว่าไม่ได้ energy ดีตลอดอะไรขนาดนั้นเขาก็มีมุมแบบอยู่ด้วยกันคุยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยงิ้งงิ้งอะก็น่ารัก่ดีเออก็เห็นเคมีนะคะทุกคน
อืม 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 ใช อืมหนูว่าอนาคตต่อไปมันต้องฉ่ำกว่านี้อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดเริ่มเริ่ม
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นที่เอาแบบเอามาให้เรา
ของวิลเลียมเอส
ดูนิดนิดหน่อยๆ
เออเออเออ
ต่อไปเขาอาจจะแบบว่าคลิกกันแล้วพากันไปแบบไปอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
อ่า พาไปเที่ยวเขาน่าจะเอาไปเที่ยวกันสองคนหรือเปล่านะ
ดูทรงพี่ว่าเขาก็ไปเที่ยวกันเยอะอยู่เนาะแบบว่ามีคอน
เออ
เสิร์ตไปนู่นไปนี่อะไรกันเงี้ย
ก็ไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นอยู่ก็คนเราก็ต้องทำงานรู้จักกันไปเรื่อยๆอะค่ะอย่าใจร้อน
อืม อยากเห็นที่แบบว่ามีรายการที่แบบออกทริป แล้วก็จะได้เห็นอะไรมากขึ้น
เอาแบบหลายๆคู่เลยก็ดีนะ
ก็ดีแบบมาเลย
แบบว่าสลับแวะเวียนไปหลายๆคู่จะได้เห็นเคมีของแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ แบบ
คู่นี้ก็น่าสนใจว่าการออกทริปของเขาจะเป็นยังไงเลย
อืม เอออยากเห็น
แต่ถ้ามันมีรายการอย่างจริงมันจะดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราจะได้เห็นตัวตนของ เขามากขึ้นอะว่าคือเราดูคลิปแค่สั้นๆเนาะเรารู้สึกว่าประมาณนี้แต่ตัวจริงเขาอาจจะ
ใช่ อืม
alert ก็ได้ใครจะไปรู้เขาอาจจะดีดก็ได้เวลาอยู่กันสองคน
อืม เรายัง ไม่เห็นมุมที่เขาแบบคุยกันอะเนาะอันนี้เห็นแค่เป็นภาพรวม
ใช่ อันนี้เรามองเลยเป็นมองแบบหมาเด็กกับพี่สาวคนสวยไปก่อน
เออ
เรายังไม่มั่นใจเพราะว่าเราเพิ่งมาดูนะคะทุกคนหรือเอางี้แม้ถ้าใครอยากแชร์โมเมนต์หรือว่าอยากเล่าอยากเสริมของคู่วิลเลียมเอสก็สามารถเมาท์มอยมาได้เลย
อืม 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 ใช่คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ใช่ สามารถแบบพิมพ์เล่ามาได้เลย หรือว่ามีคลิปไหนอยากให้ดูอะไรยังไงก็แชร์มาได้เลย หรือถ้าอยากให้ส่องโมเมนต์
อืม
EP 2 ก็บอกมาได้
อือหือ
จะเป็นชีเสิร์ฟโดยการปาโมเมนต์มาให้เลยก็ได้ก็ดี
เออ
ก็ดี ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย ห
<laughs> อืม
รือจะเอาคู่อื่น คู่ไหนก็พิมพ์มาได้
ใช่ครับ
แต่ว่าที่สำคัญต้องห้ามค่ะยุ้ยห้ามลืมอะไร
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ทุกคนฝากอีกครั้งหนึ่งเรื่องสมาชิกนะคะ
อืม ใช่
ก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันได้นะ จะได้ดูซีรีส์ได้รวดเร็วก่อนใคร คือแบบเร็วกว่าเยอะมากอะทุกคน
ต้อง
ก็อย่าลืมไปส่องกันว่ามีคอนเทนต์อะไรนะคะ
อืม ถูกต้องครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ คู่หน้าครั้งหน้าเราจะส่องโมเมนต์คู่ไหนก็รอดู
ถูก
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย